สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคลิปแนะนำการเตรียมตัวสอบกรมศุลกากรกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครูแนะนำการเตรียมตัวสอบนิติกร ครูแนะนำการเตรียมตัวสอบเจ้าพนักงานบัญชีใช่ไหมครับ มาวันนี้ครูมาแนะนำการเตรียมตัวสอบอีกหนึ่งตำแหน่งครับ ใครกำลังรอตำแหน่งอื่นๆก็รอฟังแล้วกันนะครับเนี่ยครูจะมารีวิวให้หมด แต่ณตอนนี้ในคลิปนี้เป็นการรีวิวตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานครับนักเรียน ถ้านักเรียนเห็นคำว่าปฏิบัติงานนั่นหมายถึงว่าเราจะใช้วุฒิที่ต่ำกว่าป.ตรีสมัครครับ นักเรียนสามารถใช้วุฒิที่ต่ำกว่าปริญญาตรีสมัครตำแหน่งนี้ได้ รับค่อนข้างเยอะครับ ปีนี้รับ ยี่สิบ อัตรา โอเคนะครับ ลักษณะงาน นักเรียนก็ควรรู้ว่างานเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติการเนี่ยครับ ปฏิบัติงานเนี่ยมันมีงานลักษณะไหน ตรงนี้โดยปกติไม่ได้ออกข้อสอบ แต่ตรงนี้จะไปออกในภาคคอก็คือสัมภาษณ์ นักเรียนต้องทราบว่าตำแหน่งที่นักเรียนทำเนี่ยครับ มันทำงานอย่างไรบ้าง เพราะว่าวันสอบสัมภาษณ์ คณะกรรมการเขาจะถามนักเรียนแน่นอนว่าคุณรู้หรือไม่ คุณเข้ามาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอะไร คุณรู้ description job description ของงานคุณหรือเปล่า ว่างานคุณเนี่ยทำอะไรบ้าง คุณเข้ามาอยู่ในกรมของเราเนี่ย คุณทำเกี่ยวกับอะไร ตำแหน่งคุณเนี่ยทำอะไรบ้าง โอเคไหมครับ ดังนั้นนักเรียนต้องทราบครับ เอาง่ายๆ ตรงเนี้ยครับ นักเรียนต้องอ่านทั้งหมดเลย ครูไม่ขอลงรายละเอียดเนาะ เพราะมันไม่ได้มีอะไร ตรงเนี้ยนักเรียนต้องอ่านครับ อ่านเพื่อว่าเอาไปสอบภาคคอ ทันไหมครับ ก็อ่านมาเรื่อยๆครับ นี่ก็คืองานของนักเรียนครับ ก็มีงานหลายส่วน อ่านมาเรื่อยๆครับ จนถึงตรงนี้ ทันไหมครับ ครูแบ็กนิดนึง จนถึงตรงนี้ นี่คือนักเรียนอ่าน ไม่ได้อ่านไปทำอะไรครับ ไม่ได้ออกข้อสอบ แต่ว่าจะไปออกสอบในภาคคอ คือภาคขอไม่มี ได้นะครับ นักเรียนควรจะรู้ว่างานนักเรียนอะทำงานเกี่ยวกับหน้าที่เป็นอย่างไรบ้าง หน้าที่เจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานเนี่ยครับ หน้าที่ของเจ้าพนักงานเนี่ยครับทำหน้าที่อะไรบ้าง นักเรียนต้องทราบ ก็อ่านลงมาเรื่อยๆ จะได้ไปตอบคำถามคณะกรรมการได้ถูกใจ นักเรียนตอบตรงเขาก็ให้คะแนนแล้ว ทันไหมครับ ต่อไปครับ สิ่งที่นักเรียนหลายๆคนถามครูมาคือตรงนี้เนาะ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งครับ แน่นอน เจ้าพนักงานรับวุฒิอะไรบ้าง นักเรียนต้องทราบ ประกาศชัดเจนว่ารับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันนะนักเรียนเห็นไหมครับ นักเรียนอย่าเอาวุฒิสมัครมั่วๆมานะ นักเรียนเอาวุฒิมั่วๆมา นักเรียนไปสอบตกในภาคคอแน่นอน เพราะว่าภาคคอเป็นภาคที่สัมภาษณ์แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติ ใครวุฒิไม่ตรงจบ ดังนั้นนักเรียนอย่าสมัครถ้าตัวเองวุฒิไม่ตรง โอเคไหมครับ เขาต้องการปวชเนาะ โดยเป็นหลักคือปวชนี่แหละครับ ปวช วุฒิเครื่องกลครับสาขาเครื่องกล สาขาซ่อมบำรุงเครื่องกลเครื่องกลและซ่อมบำรุงได้หมดครับสาขาโลหะการสาขาก่อสร้างสาขาไฟฟ้าสาขาอิเล็กทรอนิกส์สาขาพาณิชยการได้หมดครับ ก็คือบัญชีเนาะบัญชีของปวช อิเล็กทรอนิกส์ปวชไฟฟ้าปวชก่อสร้างโลหะ เครื่องกลพวกนี้ปวชเรียนอยู่แล้วนักเรียนเรียนสาขาใดใดๆดังต่อไปนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลไม่ว่าจะเป็นซ่อมบำรุงไม่ว่าจะเป็นโลหะการไม่ว่าจะเป็นก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นพาณิชยการใช่ไหมครับนักเรียนสมัครได้ส่วนวุฒิอื่นไม่รับครูพูดงี้ชัดเจนเนาะนักเรียนบอกครูหนูจบ นิติอะค่ะครูหนูสมัครอันนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ หนูจบรัฐศาสตร์อะครูหนูสมัครได้ไหม ก็ไม่ได้นะ ถ้าตามระเบียบการนักเรียนชัดเจนครับถ้าเขายึดตามระเบียบการเนี่ยมันไม่ได้เลยถูกไหมครับครูลบก่อนนะ รัฐศาสตร์ ได้ไหมไม่ได้นะ เขาไม่ระบุเลยถูกไหมครับอ่ะสมมติครูบ้างวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีในนี้นะถูกไหมครับ นักเรียนต้องระวังว่าเขาต้องการรับปวชก็คือช่างนั่นเองช่างกลช่างก่อสร้างช่างซ่อมบำรุงช่างโลหะการถูกไหมครับช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็นักบัญชีของปวชตามนี้นะครับเรียนอย่าไปสมัครมั่วๆนักเรียนบอกว่าครูผมมีวุฒิใหญ่กว่าผมสมัครได้ไหม เขารับวุฒิไหนนักเรียนต้องระวังครับโอเคนะครับตามนี้นะครูเตือนแล้วโอเคนะครับเป็นห่วงเพราะว่าสมมตินักเรียนสอบผ่านแล้ววุฒิไม่ตรงก็ตกอยู่ดี ผ่านภาคขอแต่ไปตกภาคคอทันไหมครับ อันนี้คือการสอบภาคขอเนาะต่อมาครับหลักสูตรและวิธีการสอบแข่งขันตรงนี้แหละที่เรียนถามครูมาเนาะ หลักสูตรและวิธีการแข่งขันอ่ะก่อนอื่น ต้องผ่านภาคกเนาะความรู้ความสามารถทั่วไปคือภาคกของกพแล้ว ปวชขึ้นไปแปลว่า ตรงเนี้ยถ้านักเรียนมีกพของปตรีกพปตรีกพปโทกพปวสหรือกพปวช ได้หมดครับเพราะว่าปวชถือว่าเป็นระดับที่ อยู่ล่างสุดของกพใช่ไหมครับนักเรียนดังนั้นนักเรียนมีวุฒิอะไรก็ได้ก็แทนปวชได้หมดเลยครับ ครูสอนนี้เข้าใจเนาะนักเรียนจะเอากพของปตรีมาก็ได้กพของปโทมาก็ได้กพของปวสมาก็ได้หรือจะเอากพของปวชมาก็ได้เช่นกัน ใช้อันนี้ได้แต่ก่อนที่จะใช้ภาคกนักเรียนต้องทราบคุณสมบัติที่หนึ่งก่อน คุณสมบัติที่หนึ่งแปลว่านักเรียนต้องมีวุฒิตรงหลายๆคนสมัครภาคขอแบบผิดๆใช่ไหมครับ นักเรียนต้องมีวุฒิตรง อันดับสองคือนักเรียนต้องมีใบกพตามที่เขากำหนด สมมติ วุฒิตรงนักเรียนวุฒิตรงแล้วเนี่ยสำคัญสุดวุฒิต้องตรงก่อนวุฒิไม่ตรงไม่ต้องดูใบกพเลยถ้าวุฒิไม่ตรงนักเรียนไม่ต้องสมัครสมัครไม่ได้อยู่แล้ว อันดับแรกดูวุฒิครูสอนนี้เข้าใจใช่ไหมครับวุฒิตรงสมัครได้ต่อมากพกพเขากำหนดระดับไหนสมมติกำหนดระดับปวช ขอแค่นักเรียนมีปวชหรือมีกพที่สูงกว่าเช่นกพตรีกพโทกพปวสใช้แทนได้หมด แต่วุฒิแทนกันไม่ได้ครูสอนนี้ชัดเจนไหมครับวุฒิใครวุฒิมันแทนกันไม่ได้แต่กพแทนกันได้เอากพสูงแทนกพต่ำได้ยกตัวอย่างเช่นเอากพปโทแทนปตรีได้เอากพปตรีแทนที่ต่ำกว่าได้ชัดเจนนะ ครูสอนนี้ชัดเจนนะครับเนี่ย ใบกพแทนกันได้สูงแทนต่ำได้แต่ต่ำแทนสูงไม่ได้นะนักเรียนจะเอาปวชไปแทนปตรีก็ไม่ได้นั่นจึงเป็นเหตุผลว่ากพสูงแทนกพต่ำแต่กพต่ำแทนกพสูงไม่ได้ชัดเจนนะครับต่อมาวุฒิแทนกันไม่ได้วุฒิใครวุฒิมัน ตามนี้นะครับข้อควรระวังครูเป็นห่วงนักเรียนครับกลัวจะไปพลาดง่ายๆ อุตส่าห์อ่านหนังสือสอบผ่านภาคขอแต่ไปตกภาคคอเพราะว่าสมบัติไม่ตรงหลายคนแล้วครับโอเคนะดังนั้นดูสมบัติก่อนถ้าเราไม่ตรงเราก็ไม่ต้องสมัครเรียนเสียดายเวลาโอเคนะครับต่อมา เจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานอ่านอะไรบ้างตามนี้ครับเนี่ยข้อสอบร้อยข้อ สองร้อยคะแนนก็คือ ข้อละสองคะแนน ถูกไหมครับร้อยข้อสองร้อยข้อละสองคะแนนข้อสอบออกอะไร หลายๆคนพยายามจะเก็งข้อสอบครับ ข้อสอบจริงของกรมศุลกากรครับครูก็ทำงานในหน่วยงานนี้เนาะเนี่ย เขาไม่เคยเปิดเผยนะต่อกันที่หลักสูตรวิธีการสอบเนาะ การสอบรอบนี้ของตำแหน่งนี้ครับนักเรียนมีการสอบร้อยข้อครับ ร้อยข้อ สองร้อยคะแนนก็แปลว่าข้อละสองคะแนน ข้อละสองคะแนนแปลว่า นักเรียนมีคะแนนให้ทำทั้งหมด สองร้อยคะแนนแล้วก็ร้อยข้อ ก็ตีว่าข้อละสองคะแนนเนาะอันนี้ทราบต่อมาคืองี้นักเรียนหลายๆคนถามครูว่าครูจะอ่านอะไรข้อสอบมีไหมครูตอบตรงนี้เลยนะครูก็อยู่กรมศุลกากรเรียนครูทำงานอยู่ที่นี่เลยดังนั้นนักเรียนต้องทราบว่าข้อสอบกรมศุลกากรไม่ได้เปิดเผยจริงๆการจดข้อสอบออกไปอ่ะถ้านักเรียนเคยอ่านนะครับมันก็ผิดกฎหมายนะแต่เขาแค่ไม่ฟ้องร้องก็จดกันออกไปแต่ไม่มีใครจดได้หมดหรอกเพราะว่ากรมศุลกากรไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด แต่นักเรียนบอกอ้าวครูแล้วเราจะเตรียมตัวยังไงการเตรียมตัวสอบกรมศุลกากรที่ถูกต้องคือตาตามประกาศ กรมศุลกากรบอกว่าอะไรนักเรียนก็ไปอ่านตามนั้นดังนั้นนักเรียนจะไปท่องข้อสอบมามันไม่มีทางตรงหรอกครูเคยสอบมาก่อนเนี่ยนักเรียนท่องให้ตายก็ไม่ตรงหรอกเพราะว่าเขาออกตรงไหนก็ได้แต่ละปีเขาเปลี่ยนข้อสอบดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนคืออ่านเนื้อหานักเรียนจะมีโอกาสสอบผ่านกรมศุลกากรมากสุดและเนื้อหาอ่านอะไรครู ทุกๆครั้งที่มีการสอบกรมศุลกากรจะประกาศมาชัดเจนว่าเนื้อหามันอ่านอะไรดังนั้นนักเรียนอ่านตามนั้นนักเรียนจะสอบผ่านครูแล้วมัน เอาเนื้อหามาจากไหน กรมศุลกากรประกาศเนื้อหาว่าออกอะไรนักเรียนก็เอาเนื้อหานั้นไป search Google เนื้อหานั้นก็จะออกมานักเรียนอ่านตามนั้นก็จะสอบผ่านโอเคไหมครับมาเริ่มกัน ความรู้ทั่วไป อันดับแรกความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมศุลกากร ก็คือหน่วยงานศุลกากรทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร นักเรียนสามารถดูได้จากเว็บไซต์ครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถดูได้จากเว็บไซต์กรมศุลกากรครับ เดี๋ยวตรงนี้ครูมาแนะนำและครูมาสอนก็ได้ โอเคนะครับ ต่อมาความรู้เบื้องต้นครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพระราชบัญญัติศุลกากรก็คือพรบศุลกากร สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้นักเรียนพิมพ์ทั้งหมดลงเนี่ยลงใน Google เลย แล้วนักเรียนก็โหลดไฟล์ออกมา ครูสอนวิธีการโหลดไฟล์กฎหมายอย่างง่ายแล้วนะนักเรียน หากนักเรียนไม่ฟังที่ครูสอนนักเรียนจะเสียดายและเสียโอกาสมาก ครูสอนการโหลดไฟล์ง่ายๆแล้วนะ ถ้าทุกคนไม่เคยโหลด เดี๋ยวครูจะแปะอีกทีหนึ่ง นักเรียนตั้งใจฟังคลิปครูให้จบคลิป ที่ท้ายคลิปครูแปะไว้ว่าวิธีการโหลดไฟล์ นักเรียนไปโหลดตามที่ครูสอน นักเรียนจะได้ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยไปอ่านไปสอบและตรง กรมศุลกากรบอกเสร็จสรรพว่าออกประวัติความเป็นมาความรู้เกี่ยวกับกรมนี้ ดังนั้นไปที่เว็บไซต์ นักเรียนจะได้ออกมา โอเคไหมครับ เขาประกาศต่อว่าออกพรบศุลกากร นักเรียน search พระราชบัญญัติศุลกากร สองห้าหกศูนย์ ตามพศเนาะใน Google ออกมา ต่อมาครับ ออกอะไรต่อ ออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณนักเรียนก็ search ทั้งหมดเนี้ย สองห้าสองหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม นักเรียน search ตรงนี้ลง Google เหมือนกัน มันก็จะออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลย ให้อ่าน เนี่ยครับ ต่อไปครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ นักเรียนพิมพ์คำนี้ลงไปใน Google ทั้งหมดเลยครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ พิมพ์ลงไปใน Google แล้วลงท้ายว่า พี ดี เอฟ นักเรียนจะได้ไฟล์ออกมา ใครไม่รู้เทคนิคการโหลดไฟล์ นักเรียนตั้งใจเรียนคลิปนี้ให้จบที่ท้ายคลิป สังเกตดีๆ นักเรียนดูคลิปให้จบนะ ที่ท้ายคลิปครูจะแปะการโหลดไฟล์ไว้ นักเรียนไปกดดูเทคนิคการโหลดไฟล์ครับ ครูสอนไปแล้ว นักเรียนเอาเทคนิคนี้ไปใช้ ต่อมาครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นักเรียนก็สามารถ search เนี่ยลงไปใน Google ได้เลยครับ ก็ออกมา ถูกไหมครับ ต่อมาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสังคมการเมือง พวกเนี้ย อันนี้ถือว่ากว้างสุด อันนี้นักเรียน อันนี้กว้างสุด เนี่ยกว้าง อันนี้พูดง่ายคือนักเรียนแทบจะต้องรู้ทุกอย่าง ครูยกตัวอย่างเช่น เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ ต้องรู้ทั้งหมดอ่ะ เขาออกอะไรก็ได้ไง เศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ครูสอนนะครับ แผนพัฒนาและเศรษฐแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติใช่ไหมครับ S หลักการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส ใช่ไหมครับ Thailand สี่จุดศูนย์ ประเทศไทยใช่ไหมครับ Thailand สี่จุดศูนย์ เห็นไหมครับนักเรียนออกได้หมดครับพวกนี้ ดังนั้นนักเรียนต้องรู้ครับ เพราะว่านี่คือความรู้เกี่ยวกับสังคมเศรษฐกิจและการเมือง ดังนั้นมีโอกาสที่เขาจะออกปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แผนพัฒนา หลักการพัฒนาที่ยั่งยืน Thailand สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมครับ เขาออกได้หมดเลย เรื่องพวกนี้นักเรียนต้องทราบใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนพวกนี้ครูสอนไว้ใน YouTube แล้ว ถ้าเรียนไปดูครับ YouTube ครู ช่อง YouTube ครูครูสอนได้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงแผนพัฒนา เอส ดี จี เอส เดี๋ยวอันนี้ครูกำลังจะสอนในอนาคต Thailand สี่จุดศูนย์ ครูสอนหมดแล้ว นักเรียนไปติดตามครูสอนครับ นักเรียนจะได้ โอเคนะ ครูพูดชัดเจนเนาะ อันนี้กว้างสุดนักเรียนต้องรู้เกือบทั้งหมด ที่เกี่ยวกับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นแผนพัฒนาแห่งชาติ ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส ไม่ว่าจะเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ มีโอกาสออกทั้งสิ้นได้นะครับ และครูสอนไว้ด้วย นักเรียนไปติดตามได้ครับ ใน YouTube ครูเลย ต่อมาครับ ความรู้ด้านภาษาอังกฤษ ตรงนี้ชัดเจนครับ กพออก กรมศุลกากรออกเหมือนกพเลย ก็มีบทความ reading ใช่ไหมครับ บทสนทนา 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 conversation grammar ไวยากรณ์เนาะ ไวยากรณ์ grammar แล้วก็คำศัพท์ หลายๆคนไปเน้น grammar มันก็คล้ายๆกพเนี่ยออกน้อยครับ กรมศุลกากรก็วัดความรู้เกี่ยวกับการสื่อสารเหมือนกันครับ ดังนั้นบทความนักเรียนต้องแปลได้ บทสนทนาต้องแปลได้ คำศัพท์ต้องทราบ ก็คล้ายกพครับ ไวยากรณ์นักเรียนได้ไม่ได้ก็ไม่สำคัญ ถ้านักเรียนทำบทความบทสนทนาคำศัพท์ได้ ทันไหมครับ ตรงนี้นักเรียนต้องทราบก่อนเลยว่า ตรงเนี้ยสำคัญ นักเรียนบอกครูแล้วความรู้ทั่วไปมันจะออกกี่ข้อ แล้วแต่เขาเนี่ย อันเนี้ยแล้วแต่ แต่ทั้งหมดอะทุกอย่างที่เขาประกาศมาเนี่ย มันรวมกันได้ร้อยข้อ ร้อยข้อ ข้อละสองคะแนนก็เป็นสองร้อยคะแนน เขาอาจจะออกอังกฤษกี่ข้อก็ได้แล้วแต่เขา เขาจะออกความรู้ทั่วไปกี่ข้อก็ได้ พรบกี่ข้อก็ได้ แล้วแต่เขา แต่ละปีตัวเลขมันจะไม่คงที่ ดังนั้นใครไปบอกนักเรียนว่า ความรู้ทั่วไปจะออกหนึ่งข้อ ความรู้คอมพิวเตอร์ออกสองข้อ ไม่เกี่ยวเนี่ย แต่ละปีมันสลับกันแล้วแต่เขาจะออก แต่พูดง่ายๆคือ ความรู้ทั่วไปกรมศุล พระราชบัญญัติศุลกากร ระเบียบสารบัญ การค้าระหว่างประเทศ คอมพิวเตอร์ สังคมการเมือง ความรู้ภาษาอังกฤษ พวกเนี้ยจะออกขยำขยำรวมกันร้อยข้อ สองร้อยคะแนน คือนักเรียนต้องรู้ทั้งหมด โอเคนะครับ ครูอธิบายไว้เสร็จสรรพแล้ว ทุกอันในนี้สามารถดูทางเว็บไซต์ แล้วก็สามารถโหลดทาง Google ได้ แล้วก็สามารถดูครูสอนได้ด้วย ทันไหมครับ ครูอธิบายไว้เสร็จสรรพหนึ่งละ ดังนั้นนักเรียนเก็งข้อสอบวันใด วันนั้นนักเรียนจะเสียเปรียบเพื่อน เพราะว่าการเก็งข้อสอบมันคือสิ่งที่ผิด นักเรียนจะรู้ได้ไงว่าเขาออกตรงนั้น นักเรียนเดาใจเขาถูกเหรอ ถูกไหมครับ ดังนั้นไม่ต้องเก็งข้อสอบ อ่านเนื้อหาครับที่เขาให้มาในประกาศ นักเรียนก็จะสอบตรงกับประกาศ ก็จะได้ได้คะแนน ถูกไหมครับ นอกจากนี้จำไว้ครับ เวลาอ่านกฎหมายให้อ่านพรบตัวเต็มนะครับ เวลานักเรียนอ่านให้อ่านพรบตัวเต็ม หากนักเรียนไม่อ่านพรบตัวเต็มนักเรียนจะพลาดครับเพราะว่านักเรียนไปอ่านตัวย่อแล้วเขาไม่ได้ออกตรงตัวย่อครับเขาออกเต็ม ออกเต็มแปลว่าเขาจะออกตรงไหนก็ได้บทเฉพาะกาลยังออกได้เลยครับดังนั้นอ่านกฎหมายอ่านให้ครบข้อสอบออกจะได้ทำได้ทันไหมครับตามนี้เนาะ ดังนั้นถ้าถามครูว่าครูข้อสอบ ตำแหน่งนี้มันจะออกอะไร ก็ออกตัวนี้ครับ กี่หัวข้อครูนับให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหัวข้อ เจ็ดหัวข้อร้อยข้อสองร้อยคะแนนตามนี้นะครับ ชัดเจนเนาะหวังว่าทุกคนคงสบายใจขึ้น ต่อมาอธิบายนิดนึงครับเนี่ยตำแหน่งของนักเรียนใช่ไหมครับตำแหน่งเนี้ย เป็นตำแหน่งพิเศษนิดนึงครับเดี๋ยวครูมาให้ดู ตำแหน่งนักเรียนพอสอบผ่านภาคขอใช่ไหมครับ นักเรียนมีสอบ ครูเลื่อนนะครับนักเรียนรอครูนะครับนักเรียนมีสอบ ปฏิบัติด้วยนะตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเจ้าพนักงานเนี่ยครับตำแหน่งอื่นไม่มี ตำแหน่งเจ้าพนักงานมีสอบปฏิบัติอ่ะเดี๋ยวครูให้ดูว่าสอบอะไรเมื่อก่อนสอบหนักกว่านี้นักเรียนแต่นี้น้อยลง อ่ะครูมาแล้วครับตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากร ปฏิบัติงาน นักเรียนต้องมีสอบ ความเหมาะสมกับตำแหน่งก็คือภาคคอ ปกติภาคคอจะมีแค่การสัมภาษณ์ก็คืออันนี้ ครูสอนนี้ชัดเจนเนาะปกติภาคคอจะมีแค่การสัมภาษณ์ แต่ตำแหน่งของนักเรียนเป็นตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่เขามีภาคคอสองแบบ ภาคคอนักเรียนแบ่งออกเป็นการทดสอบร่างกายกับการสัมภาษณ์ เห็นไหมครับอย่างละห้าสิบคะแนน ถ้าเรียนงงอธิบายง่ายตำแหน่งอื่นเขาอะการสัมภาษณ์ที่เรียกว่าภาคคอของเขาอะจะมีการสัมภาษณ์ล้วนๆเลยร้อยคะแนนแต่นักเรียนอะภาคคอของตำแหน่งเนี้ยเป็นภาคคอที่พิเศษหน่อย แบ่งการสัมภาษณ์ เป็นการสัมภาษณ์และการทดสอบร่างกายพูดง่ายๆคือ คนอื่นภาคคอของคนอื่น จะสัมภาษณ์ ทั้งหมดเลย ร้อยคะแนน ครูสอนนี้ชัดเนาะแต่ตำแหน่งของนักเรียนเนี่ย ในการสอบภาคคอเนี่ยครับ นักเรียนจะมีการสอบสองอย่างคือ ร่างกาย ทดสอบร่างกายกับทดสอบแบบ พูดก็คือสัมภาษณ์ ใช่ไหมครับอย่างนี้เนาะสัมภาษณ์ก็จะมี เดี๋ยวเขียนไม่ชัดสัมภาษณ์ก็จะมีห้าสิบ ห้าสิบอันนี้ห้าสิบอันนี้ห้าสิบก็รวมกันเป็นร้อยคะแนน เหมือนกันทันนะดังนั้นตำแหน่งนักเรียนจะพิเศษนิดนึงครูและสอบอะไร ไม่ว่านักเรียนจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงใช่ไหมครับนักเรียนทดสอบร่างกายคือวิ่งครับทดสอบวิ่ง นักเรียนต้องไปฝึกวิ่งด้วยครับตำแหน่งนี้ นักเรียนต้องวิ่งผู้ชายวิ่งพันเมตร พันเมตรไม่เกินนะไม่เกินห้านาทีครึ่ง โอเคนะครับผู้หญิง วิ่งน้อยหน่อย ผู้หญิงวิ่งแปดร้อยเมตร ไม่เกินห้านาที ถือว่าผ่านเอาง่ายๆถ้านักเรียนสอบตกตรงนี้ ถ้านักเรียนสอบตกตรงนี้ แน่นอนนักเรียนตก เพราะว่าคะแนนจะหายไปห้าสิบคะแนนเลย ทันไหมครับ นี่คือตำแหน่งของนักเรียนจำไว้ แต่เรียนบอกครูหนูกังวลตรงนี้ อย่าเพิ่งกังวล ก่อนที่นักเรียนจะมาสอบภาคคอ นักเรียนต้องเอาชนะภาคขอก่อน นักเรียนไปสอบภาคขอเนื้อหาเมื่อกี้เนี้ย นักเรียนสอบผ่านภาคขอถึงจะมาภาคคอ ภาคคอคนอื่นสัมภาษณ์อย่างเดียว แต่ภาคคอของนักเรียน ทดสอบร่างกายกับสัมภาษณ์ พูดง่ายคือวิ่ง วิ่งกับสัมภาษณ์ วิ่งตามนี้ครับ แล้วก็สัมภาษณ์ อย่างละห้าสิบคะแนน สัมภาษณ์นักเรียนได้แน่ๆครับ แต่วิ่งนักเรียนต้องไปฝึกเห็นไหมครับ ตามนี้นะ ตำแหน่งนี้มีจุดพิเศษตรงนี้ ครูอธิบายเสร็จสิ้นแล้วเนาะ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดว่าจะเตรียมตัวยังไง ครูอธิบายไว้ละเอียดมาก เชื่อครูได้เนี่ย เพราะว่าครูก็อยู่กรมนี้ โอเคไหมครับ แต่ครูไม่ได้มาบอกข้อสอบไง เพราะว่าเขาไม่เปิดเผยข้อสอบอยู่แล้ว แต่ครูมาบอกเรียนว่าเออนักเรียนต้องเตรียมตัวแบบนี้ถึงจะถูกทางนะครับ เอาเป็นว่าสงสัยอะไรมากกว่านี้นักเรียนถามครูใต้คอมเมนต์ YouTube ได้ ครูจะไม่ตอบ ครูจะมาไล่ตอบนักเรียนครับ นักเรียนจะได้สบายใจมากขึ้นในการเตรียมตัวนะครับ จำคำครูไว้นักเรียน ท่องข้อสอบไป ท่องเกณฑ์ข้อสอบไปไร้ค่า ข้อสอบจะอาจอาจจะออกตรงไหนก็ได้ ดังนั้นนักเรียนอ่านเต็มๆไป แล้วอย่าอ่านมั่วซั่ว อย่าอ่านหลงทาง อ่านให้ตรงกับที่ประกาศ ไม่ว่านักเรียนจะสอบตำแหน่งไหน กรมใดๆ จงอ่านให้ตรงประกาศ วันใดที่นักเรียนอ่านตรงประกาศ นักเรียนจะใกล้ชิดข้อสอบ วันใดที่นักเรียนใกล้ชิดข้อสอบ นักเรียนจะสอบผ่าน โอเคนะ ครูอธิบายทุกอย่างเคลียร์แล้วครับนักเรียน ใครสมัครตำแหน่งอื่นไว้เจอครูรีวิวเรื่อยๆครับ สำหรับตำแหน่งนี้ก็ตามนี้ครับ สงสัยอะไรใต้คอมเมนต์ได้ครับเนี่ย ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ